สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เรามาเช็คในส่วนของ ลักษณะฝนนะครับภาพรวมยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็ โซนที่มีฝนตกบ่อยอยู่แล้วก็อาจจะมีเข้ามาซ้ำอีกอาจจะทำให้เกิดในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับโดยเฉพาะแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับจังหวัดน่าน ก็เฝ้าระวังรวมทั้งอีสานตอนบนนะครับบึงกาฬอุดรธานีหนองคายนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 24 นาฬิกาของวันนี้ 18 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูช่วงเช้านะครับจากโมเดลในช่วงเช้า โซนที่มีโอกาสจะเกิดฝนต่อเนื่องได้เป็นแม่ฮ่องสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นขุนยวมนะครับอำเภอขุนยวม วันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้หลายพื้นที่มีในส่วนของน้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะครับ แล้วก็แถวเชียงรายนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เชียงรายแล้วก็น่านนะครับนี่คือในช่วงเช้า แล้วก็อาจจะมีฝนตกค้างต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับโซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็น หนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับอาจจะมีฝนตกค้างต่อเนื่องมานะครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับไปดูช่วงสายมาอีกนิดนึงนะครับช่วงประมาณ 10 นาฬิกานะครับ ก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนโดยเริ่มทางด้านฝั่ง ตะวันตกของภาคเหนือนะครับ แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่จังหวัดตากแล้วก็ ทางด้านภาคตะวันตกกาญจนบุรีนะครับ จังหวัดน่านนะครับแล้วก็ อุดรธานีหนองคาย รวมทั้งระยองจันทบุรีตราดนะครับ ระนองพังงานะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้นะครับดูจากตรงนี้ช่วง 10 นาฬิกา แล้วก็มาดูช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงเป็นต้นไปฝนก็จะเริ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ในช่วงตอนเที่ยง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แล้วก็ตรงจุดสีเข้มตรงนี้นะครับวังเหนือนะครับวังเหนือลำปาง แล้วก็แม่ใจพะเยาอำเภอพานอำเภอแม่สวยนะครับอำเภอชัยปราการเชียงใหม่เชียงดาว อำเภอเสมิงอำเภอแม่วางนะครับอำเภอแม่แจ่มมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็ท่าสองยางแม่ระมาดของจังหวัดตากแม่สอดนะครับจังหวัดตาก อุ้มผางคลองลานกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ฝั่งทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนตกได้นะครับ อีสานตอนบนยังมีโอกาสเกิดฝนได้ไม่ว่าจะเป็นเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับตรงนี้ในช่วงประมาณเที่ยงวันนี้ แล้วก็ในโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับเป็น ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับระนองพังงา แล้วก็ นครศรีธรรมราชบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วง ตรงนี้ช่วงประมาณใกล้ที่ประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ฝนจะมาเยอะนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะโซนภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนนะครับถ้าดูจากตรงนี้โมเดลในช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ สะเมิงเชียงใหม่แม่วางนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนนะครับ อำเภอพร้าวนะครับอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการนะครับ แม่สวยเชียงรายอำเภอพานอำเภอแม่ใจนะครับอำเภอเมืองพะเยาอำเภอวังเหนือ อำเภองาวนะครับอำเภอเมืองลำปาง อำเภอวังชิ้นอำเภอลองอำเภอเด่นชัย อำเภอเมืองแพร่อำเภอร้องกวางเวียงสานะครับน่านแล้วก็อำเภอปัว อำเภอเชียงคำนะครับทุ่งช้างบ่อเกลือของน่านนะครับอำเภอพาน แล้วก็เด่นชัยวังชิ้นรองนะครับอำเภอรอง ทางด้านภาคเหนือนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้นะครับคลองลานกำแพงเพชรพรานกระต่ายนะครับ บ้านไร่ลานสัก แล้วก็ทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับอุ้มผางแม่สอดแม่ระมาดท่าสองยางนะครับ อมก๋อยดอยเต่าเชียงใหม่มีโอกาสเกิดฝนนะครับลมสักเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ นครราชสีมาแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชลบุรีนะครับชลบุรีระยอง ชลบุรีระยองแล้วก็แกลงนะครับสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีคลองลานขลุง ตราดนะครับอำเภอเมืองตราดมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพรท่าชนะคุระบุรีนะครับระนองพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ ตรังสตูล สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ตรงนี้ช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับมาดูบ่ายขึ้นมามากขึ้นนะครับช่วง ประมาณ 15 นาฬิกานะครับ ภาคเหนือยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับแม่ฮ่องสอนขุนยวมอำเภอปายอำเภอเชียงดาวชัยปราการ อำเภอสะเมิงอำเภอแม่วางนะครับเมืองเชียงใหม่ลำพูนนะครับอำเภอพร้าว อำเภอแม่สวยอำเภอเมืองเชียงรายนะครับแม่จัน เชียงแสนนะครับ พญาเมงรายอำเภอเทิงอำเภอเชียงคำ อำเภอเมืองพะเยานะอำเภองาวอำเภอปงนะครับอำเภอปัวทุ่งช้างน่านบ่อเกลือน่าน อำเภอเมืองน่านนะครับอำเภอเวียงสา อำเภอเมืองแพร่เด่นชัยลองวังชิ้นนะครับเมืองลำปาง มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ตรงนี้พรานกระต่ายเมืองกำแพงเพชรคลองลานนะครับ แล้วก็แถวบ้านไร่ลานสักอุทัยธานีหนองฉางนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนอุ้มผางพบพระแม่สอด ท่าสองยางจังหวัดตากนะครับทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกเมืองกาญจนบุรีสวนพึ่งราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์หัวหินนะครับ ทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพรหลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานี ตรังนะครับพัทลุงหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ทางด้าน ฝั่งนี้จะเป็นฉะเชิงเทรานะครับ ระยองจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรี คอนบุรีโคราชนะครับนางรองบุรีรัมย์โนนดินแดงนะครับ แล้วก็ด้าน บนนะครับก็จะเป็นฝั่งนี้แถวนครพนมสกลนครมีโอกาสเกิดฝนประปรายนะครับตรงนี้ช่วงประมาณ 15 นาฬิกานะครับมาดูช่วงค่ำนะครับช่วงใกล้ค่ำเข้ามา ก็ยังคงมีการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับแม่เสรียง ปายนะครับปายแม่แจ่มเมืองเชียงใหม่เชียงดาวชัยปราการ พานนะครับอำเภอพานอำเภอเมืองเชียงรายเชียงคำพะเยาปัวน่าน ลำปางวังชิ้นแพร่นะครับอุตรดิตถ์สวรรคโลกสุโขทัยกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับชัยนาท กาญจนบุรีสวนพึ่งราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์หัวหินนะครับ บางสะพานบางสะพานน้อยชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางด้าน อีสานนะครับจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัด หนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับยโสธรบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับตรงนี้ในช่วงหัวค่ำนะครับประมาณ 17 นาฬิกานะครับ พอช่วง ค่ำเข้ามานะครับ 19 นาฬิกา ช่วงค่ำคืนนะครับแถวแม่ฮ่องสอนนะครับเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็ แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เชียงราย แพร่นะครับอุตรดิตถ์ แล้วก็จังหวัดตากนะครับพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์ ลพบุรีนะครับชัยนาทสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีนครนายกนะครับ รวมทั้งหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ มหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารสกลนครนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วง หัวค่ำค่ำคืนนะครับ แล้วก็พอช่วง 22 นาฬิกานะครับ เชียงใหม่นะครับแม่แจ่มอำเภอปายเชียงดาวอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอสะเมิงอำเภอแม่วางลำพูนนะครับลำปางวังชิ้นอำเภอลองนะครับศรีสัชนาลัยสุโขทัย แล้วก็วังเหนือพะเยานะครับพานเชียงรายชัยปราการนะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ น้ำโสมนะครับน้ำโสม รวมทั้งหล่มสักนะครับหล่มสักแล้วก็ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ชัยนาทอุทัยธานีสระบุรีนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว มีโอกาสเกิดฝนในรอบดึกแล้วก็มุกดาหารหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับอุดรธานีแล้วก็ทางด้านภาคใต้นครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็พอช่วงดึกๆอีสานตอนบนนะครับฝนก็กลับมาซ้ำในจุดเดิมที่ฝนตกในช่วงดึกๆของเมื่อคืนนี้นะครับแถวอุดรธานีหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็พิจิตรเพชรบูรณ์ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษแล้วก็ปราจีนบุรีนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ